อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับแม่บี
สงกรานต์ ส่งน้ำพระในบ้าน
ส่งน้ำพระในบ้านนะครับ สืบทอดประเพณีไทยนะครับ ให้คงอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลานนะอ่ะใครส่งน้ำพระก่อนครับ
มาครับ น้องบีมมา
นี่เราก็เอาพระพุทธรูปของบ้านเราลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีน้ำที่ใส่ ดอกมะลิ
น้ำอบแล้วก็ดอกไม้
จิ๋ว
ดอกไม้แล้วก็แม่บีใส่น้ำอบลงไปแฮ อันนี้ขันใบเล็กอ่า
ของกุ้งกุ้ง
อ่าของต้นกล้ากุ่งกิ่งเล่นน้ำสงกรานต์เราก็เอามาส่งน้ำพระต่ออ่ะบีมตักแล้วก็ค่อยๆเทใส่มือพระครับให้แม่คอยบอกให้อ่ะ
อ่า
เตี้ยๆไม่ต้องสูงครับอ่าพอแล้วนี่แหละ
ห้ามเทใส่หัวใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกส่งน้ำพระแบบนี้แหละครับอืม
ส่งน้ำพระแล้วก็
แล้วก็ขอพรบีมก็ขอพร
ขอพรพระในบ้าน
ขอพรพระในบ้าน
ขอให้ทุกคนในบ้านสุขภาพร่างกายแข็งแร
ใช่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขเป็นที่รักของทุกคน
ง ใช่ ครับ
รู้ปะอยากรู้ปะว่าน้องมีขอพรว่าอะไร
ขอว่าอะไร
ขอให้ไม่ติดโควิด
ขอให้ไม่ติดโควิดอืม ปลาส่งน้ำพระอืม อ่า
อ่า น้องบีมครับ น้องบีมพรมน้ำอบ
อืมค่อยๆเบา
เอามือไม่หกไม่หก สาธุ
ๆอืม
เดี๋ยวน้องบีมเขาจะไปรดน้ำดำหัวป๊ากับแม่ข้างนอก
อ่า
จะขอพร
นี่นี่สังเกตไหมเราสามคนเสื้อเหมือนกันไหม
<laughs> เสื้อสงกรานต์สงกรานต์มิกกี้
<laughs> อ่ะปาครับอ่ะโอเครดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับรดแม่บีก่อนอ่า เสร็จแล้วก็แม่ก็จะให้พรน้องบีมอืม รดที่มือก่อนครับ
ขอให้น้องบีมสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีนะคะเรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้น้องบีมเป็นที่รักของทุกคนนะครับแม่กับป๋ารักน้องบีมนะลูก อืม อืม แม่ด้วย อื
<laughs>
ม
อ่า อืม ป๋าขอให้น้องบีมเป็นเด็กดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคนนะครับ อ่ะสำหรับวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับป๊าบาสแม่บีน้องบีม ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ป๊าบาสแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สาธุ